สวัสดีแฟนๆ SE-Update ทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมา ดูเจ้าตัว Xperia Z กันนะครับผมพอดีเพิ่งได้เครื่องมาสดๆร้อนๆเลยยังไม่ถึง 2 ชั่วโมงเลยนะครับ ก็พอได้เครื่องมาก็กะว่าจะมา รีวิวให้ดูสั้นๆก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยว Full Review เราจะตามมาในเร็วๆนี้นะครับผม ก็เครื่องนี้เป็นเครื่องญี่ปุ่นครับ เป็น Docomo นะครับ Xperia Z SO-02E นะครับ Xperia Z เครื่องนี้เป็นเครื่องสีดำนะครับ ภายในกล่องของเครื่องญี่ปุ่นเนี่ยก็จะประกอบด้วยหูฟังนะครับ MH นะครับ EX 300 AP นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับผม แล้วก็จะมีแท่นชาร์จนะครับ DK 26นะครับ ตัวนี้ทางประเทศไทยประกาศแล้วนะครับ ว่าก็ไม่ได้มีแถมมาในกล่องนะครับ แต่ว่า ราคาเนี่ยไม่ได้สูงนะฮะเท่าที่ทราบมาก็อยู่ช่วงประมาณพันต้นๆเอง แต่ไม่แน่ใจว่าเท่าไทยแล้วจะราคาเท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะมีตามมาจำหน่ายทีหลังนะครับ ก็อย่าเพิ่งกังวลไปนะครับผม ตัวเครื่องของเจ้า Xperia Z นะครับ ความรู้สึกแรกเมื่อได้สัมผัสแล้วนี่รู้สึกได้ถึงความ แข็งแกร่งนะครับผมมากๆ เนื่องจากเจ้าตัวเนี่ย ตัวมันเองเนี่ยเป็น Unibody นะครับ แข็งแกร่งขนาดไหนเนี่ย คือผมเคาะอย่างนี้มาไม่ต่ำกว่า 20 ครั้งแล้วนะครับ รู้สึกมันเคี้ยวมาก เพราะว่าคือตัวมันแข็งแรงอะ่ะ แล้วก็ รอบข้างเนี่ย พวกจุกต่างๆเนี่ย ถ้าเป็นคนที่ไม่ได้ไว้เล็บ นะครับ ไม่ได้ไว้เล็บ จะรู้สึกได้ถึงเลยว่ามันแกะยากแกะยากมากนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมว่ามองว่ามันเป็นข้อดีนะครับ เพราะว่าพวก น้ำหรือว่าพวกฝุ่นเนี่ยจะเข้าได้ยากนะครับ ผิวด้านหน้าด้านหลังที่เป็นกระจกเนี่ย เหมือนกับว่าจะดูบอบบางนะครับ ไม่ได้บอบบางเลยนะครับ คือ ผมว่าแข็งแรงมากนะครับ ผมยังไม่เคยเจอ Xperia รุ่นไหนที่ออกแบบมาได้แล้วแบบรู้สึกแข็งแรงทนทานขนาดนี้มาก่อนนะครับ ต่อไปมาดูมีคำถามก่อนหน้านี้นะครับ ว่าไอ้เล็บแพ็กเกจญี่ปุ่นเนี่ยมันไม่มีตัวแท่นชาร์จโทษนะครับ ไม่มีตัวอะแดปเตอร์กับสายชาร์จเหรอจริงๆมีนะครับผมแต่เขามีแยกออกมาให้เป็นอีกชุดหนึ่งอย่างนี้นะครับ เข้าใจว่าเดี๋ยวเป็นแพ็กเกจของทางไทยเนี่ยก็จะต้องมีอะแดปเตอร์ให้อยู่แล้วนะครับ ราคาของฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยเนื่องจากเครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง4G นะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ ของทางญี่ปุ่นเนี่ยเครื่องเขาจะรองรับ โทษนะครับ ก็คือเครื่องญี่ปุ่นเขาจะรองรับ LTE ด้วยนะครับก็คือจะเป็นเครื่อง 4G นะครับ ราคาก็เลยจะแพงกว่าเจ้าเครื่องที่เป็นรุ่น 3.75G หรือ HSPA Plus นะครับก็ราคาก็จะอยู่ช่วงประมาณสัก 20,000 กลางๆจนถึง 20,000 ปลายๆนะครับซึ่งตอนนี้เครื่อง เข้าใจว่าเครื่องสีม่วงเนี่ยจะมีราคาแพงที่สุดนะครับ เพราะว่าอย่างที่ทราบฮะเครื่องสีม่วงตอนนี้น่าจะเริ่มขาดตลาดแล้วนะครับ ส่วนเครื่องที่ขายในไทยก็คาดว่าราคาน่าจะอยู่ช่วงประมาณ 20,000 ต้นๆนะครับก็คือยังไงก็ต้องถูกกว่ารุ่นที่เป็น 4G อยู่แล้วนะครับผม มาดู ด้านในกันบ้างนะครับ ความรู้สึกแรกนะครับอันนี้พอดีหน้าจอเขาเป็นเหมือนเป็นทางญี่ปุ่นเขาเป็นคนทำมานะครับก็จะมีบางส่วนที่แตกต่างออกไปแต่ โดยปกติแล้วเนี่ยเครื่องญี่ปุ่นเนี่ยจะแอบลงแอปพลิเคชันมาให้เยอะมากนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่คนที่ได้มาก็มักจะเอามา root แล้วเอาโปรแกรมพวกนี้ออกนะครับเพราะว่าเวลามีแอปเยอะๆเนี่ยมันจะช้าครับแต่ว่าครั้งนี้ผิดกันนะครับก็คือทั้งที่มีแอปมาเยอะแยะไปหมดเนี่ยนะครับแต่ผมรู้สึกได้ว่าเครื่องเนี่ย เร็วมากนะครับ เร็วมากจริงๆไม่ได้รู้สึกว่าจะช้าเลย นะครับ ก็ พอเป็นน้ำจิ้มกันก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยว ทางเราคิดว่าน่าจะเป็นอาทิตย์หน้าจะทำรีวิวฉบับเต็มออกมาให้ดูกันนะครับผม แล้ว อย่าลืมติดตามกันนะครับ